ดีจ้าทุกคนบัดนี้ก้มุ่งหน้าเข้าสู่อาภาคอีสานมุกดาหารขอนแก่นไปหมดแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องกับภูมิลำนเนาเฮาเนาออ่าตอนนี้เราก็อยู่ถนนไายพาสเช่นสี่เลนห้าเลนก็ว่าไปอ่าเลนหกเลนก็ว่าตอนนี้เฮา,ากำอยู่ในเมืองโคร,ราชด้วจ้ะเดินทางมุ่งหน้าไปขอนแก่นเนาะ มุกดาหารเดอ้อพ่อแม่พี่น้องอีกสองร้อยโลถึงขอนแกน่นอ้าวมาก็อ้าวม,าามึงหนาคอยแพ่แม่อยู่นี่เดอ้อพี่น้องเดอ้อมันจากบนถนนบนทางไปกันหน่อยนึงขอบโมขอบใจถูกกำลังใจเพื่อทุกสุนสุนสุนหน่อยกับสูๆ่ๆอะไรแพ้เฮากัแแบบ FC อยู่โคราชเดอ้อพี่น้องเดอ้อ FC FC ของพวกเราก็มีอยู่ทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ กินขาวกินน้ำเเรียกสมตาเันเรียกสมตาและก็ได้ได้กระปรงกระเป๋านได้ก็ได้กระเป๋ากายไได้กระเป๋าให้กระเป๋าขอบามขอบใจเด้อคุณพี่คุณสวยไปจากจาปาค่ะอจเปได้กระเป๋าขอบขอบใจลายเด้อขอบใจลายไได้ใหนึ่งเอาจังซีเด้อพี่น้องเลยสรุปแล้วคือ เขาเนี่ไปอยู่จุดที่เขาเคยชินว่าไงวะคุ้นชินเคยชินคำเบ้าคำจาเขากับกระจังบกกระเดึกกระดาษเนาะหรือว่าทางพื้นที่เราก็เออพื้นที่พื้นที่ของเขาที่เขาภูมิลาเนาของเขาอยู่แถวนั้นเนาะเพียงเนาะหาอยู่ใกล้ๆบ้านตัวเองไปเป็นว่าอากาไปหาถ้าไม่มีทางโน้นจะกลับมาใหม่ละโอ้ยคอ่ะมีแตอดจิตถามเมื่อแล้ววงานการถามบา บอกอะหลายจริง<อ>ถามว่าเอ่อเขาสองคนเลือกงานโบพี่น้องเป็นยังคือบบเห็ดงานบวงงางบ้านเนาะโอนคิดวางงานบ้านนี่มันอ่นนัพี่น้องมันอกเป็นเวลานะสุณเจา้ามันอกเป็นเวลาแบบเข,เขาจะเลิ่นใส่ยันได้ละเอิร์ดละเข้าโบมีเวลาเวลาแบบบางที่เข้าก็จากผักนะแบบขันงานเฮาเห็ดน้ำครั่วบอรั่วงานตามรานอาหารเสิรฟ์ฟ่าง้วยล่างบวงไปอย่างสิ เขาแส,สิมีเวลาปิดเวลาเปิดได้เวลาหยุดเด้มันมีวันหยุดวันหยังเสียงเสียนาคนคิดว่า,านะม,<น>มันกับมันมันดีกว่างานบ้านละทันซะะแล้วแต่คนคนคนเลือกเดินนี่เด้อคนคิดว่างานบ้านนี่ะแล้วจะคนหมักคนชอบเนาะพี่น้งนงองเนาะคนคิดว่างานตัวน,นี้มันก็นสะดวกกว่ากันถ้าเฮาไปเลือกในงานที่ว่าเฮาบทนัดหรือว่าโบมักเฮาก็ซีอยู่ก็เผื่นบรรดนานบรรด้น แบบนี้เนาะแล้วคนกระสิคขดว่าเฮ่านี่ออยากเปลี่ยนแต่งานอู้งานหรือว่าเป็นคนเลือกงานขี้เกียจงานเนี่เสียนะเลือกงานในด้านที่ว่าเฮาอยากเห็ดแล้วมันจะอยู่ได้ดุนพี่น้องแล้วแต่กูบางคนอีกอนี้ก็ได้เนาะส่วนโอนน้อยคนใหญ่ก็จะเลือกงานแบบนี้เลย้าว่าให้ไปหิวปูนคือเอฟซีเม่นุลังคนกันั่นกับบถนธนาเนาะพี่น้องเนาะเห็ดก็ได้เนาะ การมะกรก่กอสา่างอันนั้นเฮากับเห็ดบ่ได้บ่มันโมเมนสไตล์ของเฮาโมเมนอันนของเฮาเนาะเลือกงานที่ตัวเองรักตัวเองชอบในงานบริการบริการลูกค้าเสิร์ฟลูกค้ายิ้มเย้มแจ่มใสทุกนนี้เน,ะนาะเพราะว่าที่ผ่านมาอ้นกะเคยเห็นงานตามร้านอาหารแบบนี้นะร้านคาราโอเกะก็เห็นมาแล้ว แล้วนี่ก็เราก็ต้องไปบุกแหละอยู่บุกดาหารว่ามีแถวใดแน่เอฟซีกับซอยขอบขอบใจอ่าทางเอฟซีคนดี่แบบเป็นห่วงเป็นใยทำคนมาเป็นไงเนาะซอยหางานส่งมาติ้งตั้งติ้งตั้งคนนั้นคนนี้กับคือว่าคนก็นยังเทาก็ยังมีคนหักเด้คือว่ามีคนหักเลยซอยเทาเป็นห่วงเป็นใยห่างคอยด้งานเด้อขอให้ได้งานเด้ออ้อน ใหญ่เด้ออ้อนน้อยเด้อเซียนอะหลายหลายคนที่ทักมาในเฟซบุ๊กเนาะขอบใจเด้อทุกคนทั้งเพื่อนผูแล้วกา กะเสียยุแต่กะเฮาก็คิดอีกอย่างหนึ่งซะกคือว่าได้ไปเปิดหูเปิดตาได้เที่ยวเล่นทะเลแน่เนาะคิดแนวนี่นั่แล้วก็เฮาก็ได้งานเฮาพ่อมงานเฮาแนวไรงานเฮากะคือการถ่ายคลิปถ่ายคลิปไปนําเฮาก็ได้เงินไปนําแต่ละมือเนาะแล้วก็ได้เที่ยวได้เห็นโลกภายนอกบ้านเพิน่นเมืองเพิ่นเป็นแบบไรเจริญสำได แกต่างกับบ้านเข้าแบไรนะดเ็อกอกเชส่วนเรื่องงานได้เพิ่มเนาะว่าเพิ่งึ้นงานเรื่องสิเหตุงานนี่ครอยู่หมุดทหารบางทีก็อาจจะได้ถ้าได้ยายงานอาจจะอยู่คนละบ่อนก็นมีเนาะบางเ่อก็สีได้อยู่นำการบางเ่อกส็สีอยู่ได้อยู่คนละบอนเพราะว่าบางร้านเขาอาจจะเอาคนเดียว เฮาก็ต้องอันนี้เอาร้านอะมือนะคะชาวบ้านจะคนอยูุ่่นย่านอย่างเดียวพี่น้องอย่านแบบ,บโบบูมี่มองทีว <c oughs> ่านะกินอยู่นั่มนะแถวอันใกล้ๆบ้านเฮานะเพิ่น,นะนจะมักจะให้เที่ยวเลยมันชิมายากะนี่นั่งอันนี้ <c oughs> ยากนั่งอันนี้ <c oughs> นั่งมุนนี่นะพี่น้องข้าได้เห็นงานมันสิส่งขมือเด้ส่งขมือเน่ยแม่นยูรอกส่งดำมือสองมือแต่ถูกถุงมือลายมันสิเกิดยวว้าว มุดยึดแต่กี่คาดไต่พี่เจ้าเอ้ยแมนบอกาลองไปบงเบิ่งแถวมุกดาหารเด้วเพื่อนรถจะเป็นอะไรเจสซี่ได้มาบอกเอฟซีอยู่ดอก,กดิฉักกกนก็จอยู่ไกลดอกมามุกดาหารกันนล้วก็วันนุ่มนี่เลยตรงบอนน้องพี่น้องน้องอ้าววันนี้พี่น้องมาเบิ่งทางรถติดเด้อพี่น้องวันนี้นะ เพืนเลยเนาะแมนอาจจะบริพักสาดอกพี่น้องเนาะพอแล้วเนาะนอนรีสอร์ทนี่เนาะอิ่มแล้วอิ่มแล้วเนาะนอนบ้านดีกว่าเนาะโอ้เขาเห็ดถนนเด้อพี่น้องเด้อมีเบิ่งลักษณะแล้วนะเป็นทำถนนหนทางใหม่ได้นไงนี่พี่น้องเขาสมถนน

คิดดูสมการจะเป็นอย่างไรป้าตัวยาวเลยไอ้เพชจสมการจะเป็นอย่งไรไอ้หวานที่แรตัวไอ้เพชรละว่านะเขาทำสนุกกระดึบกระดึบไปไปบนางไม้ปายาวเลยได้ยาวหนต้องการชะมอกระพมอันนี้บอกกระดึบไปนะไม่เหม็นกลมไป่อยนี่คนเป็นโคราชนี่มันมันสุดยอดเพราะมันเป็น วงใหญ่อีสาานนเะกระดึ๊บไปเลยเนาะต้องหาทางไปทางอื่นเลยแลย้วีเนาะก็ไปทางอื่นที่มันสะดวกกว่าที่มันสบายเรารถเติมมันไหมพ่อน่าต้องเติมอยู่แล้วแม่เพราะว่าอากาศมันร้อนพี่น้องครับเราก็จะกิน